สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้น้องก้องอาจจะเสียงเบาหรือเสียงไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้มันแปรปรวนค่อนข้างที่จะมากนะครับทำให้ไข้หวัด อะไรก็ไม่รู้ครับต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาในร่างกายนะครับทำให้เกิดอาการป่วยนะครับผมเนาะคอก็แหบนะครับ เจ็บคอด้วยเนาะเลยพูดอาจจะไม่ค่อยมี energy มากนะครับ แต่ว่าน้องก้องก็อยากจะมาพูดเรื่องนี้มากๆเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องการทำสารแล้วสารหลุดนะครับผมหลายสวนนะครับที่ต้องการที่จะแบบว่าขายลูกรุ่นแรกๆนะครับ ขายเร็วก่อนเพื่อนนะครับ ก็ ไปทำสารก่อนเพื่อนเลยนะครับ ไปทำสารในช่วงเดือนสิงหานะครับ ต้นเดือนสิงหาอะไรประมาณนี้นะครับ หลายสวนนะครับที่ทำในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยก็มีปัญหาอาการของสารหลุดเนี่ยค่อนข้างที่จะมากและเยอะเลยนะครับผมและเขานะครับก็ยังมีเป้าหมายว่าอยากจะได้ดอกเร็วๆนะครับ อยากจะได้ขายลูกเป็นรุ่นแรกนะครับผมก็พยายามหาวิธีต่างๆนะครับ มาแก้ไขปัญหาที่แบบว่าทำสารแล้วสารหลุดแล้วอยากได้ดอกเลยเนี่ยต้องทำยังไงเนาะตามจริงแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเลยนะครับทำสารแล้วสารหลุดมีใบอ่อนแตกออกมาใหม่เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำดอกเลยครับ เพราะว่า ดอกไม่ออกหรอกครับเนาะแล้วมันทำไม่ได้ด้วยครับ ถึงแม้ว่าดอกจะออกเนี่ยก็ออกน้อยนะครับ แล้วจะมีปัญหาตามมาในอนาคตอีกแน่นอนนะครับ คือการทำดอกเนี่ยนะครับทุกคนเนาะมันต้องรอให้ใบเนี่ยแก่ดำตันก่อนนะครับ ถึงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การทำดอก หรือทำให้ดอกออกมานั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราทำสารไปแล้วเนาะแล้วใบอ่อนเนี่ยแตกออกมานะครับ ใบอ่อนทุกระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝักดาบหางปลาทู ใบเพสลาดนะครับ ทุกระยะเลยที่เป็นใบอ่อนนะครับ มันจะยังมีความต้องการของอาหารอยู่ อาหารเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องไปหล่อเลี้ยงใบอ่อนในระยะต่างๆเนี่ยให้มันแก่ก่อนเนาะพอใบมันเริ่มแก่ปุ๊บใช่ไหมครับ อาหารเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงใบแล้วนะครับ อาหารจึงลงมาอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งเหมือนเช่นเดิม นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนถ้าอยากทำดอกหรืออยากได้ดอกเนี่ยหรืออยากให้ออกดอกเยอะๆเลยเนี่ยนะครับ ต้องรอให้อาหารเนี่ยลงมาอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งก่อนนะครับผมและตัวที่ฉีดทำให้อาหารลงใต้ท้องกิ่งเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับ แค่รอให้ใบแก่ดำตันเท่านั้นเองนะครับ อาหารก็จะมาลงอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ผมเป็นการแนะนำเนาะถ้าผมเจอปัญหาแบบว่าทำสารแล้วสารหลุดนะครับ ผมก็จะทำการสะสมอาหารต่อไปเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะทั้งทางใบและทางดินเหมือนเดิมเลยนะครับ ทางใบนะครับผมถ้าท่านไหนใช้ชุดสีเกอร์ก็เอาชุดสีเกอร์ฉีดบำรุงสะสมอาหารทางใบได้เลยครับ แต่ผมอยากแนะนำว่าให้บวกอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ศูนย์ ห้าสิบสอง แล้วก็ สามสิบสี่ นะครับในอัตรา สาม ขีดต่อน้ำ สองร้อย ลิตรเนาะยืนพื้นเลยนะครับ สอง ตัวนี้นะสะสมอาหารในใบสุดท้ายได้เลยเนาะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทางใบ และอีกหนึ่งตัวทางใบที่จะบวกเพิ่มก็ได้ หรือไม่บวกเพิ่มก็ได้นั่นคือน้ำตาลกลูโคสนะครับผมน้ำตาลกลูโคสเนี่ยนะครับจะเหมาะสม แก่การไปฉีดพ่นนะครับในช่วงที่ฝนตกฟ้าปิดนะครับไม่ได้แดดนะครับต้นทุเรียนสังเคราะห์แสงไม่ได้เนาะซึ่งถ้าต้นทุเรียนสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้นะครับในช่วงที่แบบฟ้าปิดนะครับผม คาร์บอนที่จะเข้ามาในต้นเนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับผมคาร์บอนเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นส่วนช่วยทำให้ดอกออกมาได้ดีมากนะครับผมเอาง่ายเลยถ้าอยากได้ดอกเนี่ยคาร์บอนต้องเยอะนะครับแต่ว่าถ้าฝนตกฟ้าปิดอย่างเงี้ยครับคาร์บอนได้น้อยเข้ามาในต้นน้อยเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องฉีดน้ำตาลกลูโคสเข้ามาช่วยด้วยเนาะน้ำตาลกลูโคสนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบของคาร์บอนซึ่งเป็นคาร์บอนที่พืชสามารถนำมาใช้ภายในต้นได้นะครับผมก็ฉีดน้ำตาลกลูโคสเข้าไปนะครับอุ้ยฝนตกฟ้าปิดเนี่ยเราสามารถบวกน้ำตาลกลูโคสเข้าไปได้เลยเนาะบวกไปเลยครับบวกไปกับชุดสี่เกลอครับบวกไปกับศูนย์สองสามสี่แต่ท่านไหนนะครับที่ไม่อยากบวกน้ำตาลกลูโคสนะครับส่วนประกอบในชุดสี่เกลอเนี่ยก็จะมีส่วนของน้ำตาลกลูโคสอยู่บ้างแล้วนะครับจะบวกก็ได้หรือไม่บวกก็ได้นะครับถ้าท่านไหนใช้ชุดสี่เกลอแล้วเนาะ แต่ถ้าอยากบวกก็ได้แต่ถ้าไม่บวกก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับในส่วนของน้ำตาลกลูโคสก็ฉีดทางใบไปเลยครับผมฉีดไปเรื่อยๆครับเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งสิบห้าวันครั้งเนาะ แล้วก็ทางดินนะครับใส่ปุ๋ยตามปกติเลยนะครับถ้าส่วนตัวผมก็แนะนำเรื่อยๆนะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับแต่ถ้าท่านไหนอยากใช้แปด ยี่สิบสี่ก็ใส่ได้ครับเนาะเพราะว่าเราใส่แค่ใบเดียวนะครับ สองสาม รอบนะครับผมแปด ยี่สิบสี่ไม่ได้ใส่เยอะอะไรเนาะถ้าใส่เยอะเนี่ยมันถึงจะมีปัญหานะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่น้อยปีละไม่กี่ครั้งเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกครับใส่ไปเลยทางดินก็ใส่ปุ๋ยใบนะครับ แล้วก็ทางใบก็ฉีดไปเนาะแล้วก็ถ้าท่านไหนใช้ไมเนอร์ครับผมก็ไปใส่ทุกครั้งที่แตกใบอ่อนนะครับประมาณนี้คือเราต้องบำรุงอย่างต่อเนื่องเนาะเพื่อจะทำให้ใบเนี่ยมีพัฒนาการที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเป็นใบเพสลาดเร็วขึ้นเนาะแล้วก็เป็นใบแก่เร็วขึ้นนะครับทำให้รอบมันเร็วขึ้นวิธีแก้ปัญหาของสารหลุดเนี่ย มันมากสุดเท่านี้แล้วครับเนาะ มันไม่สามารถที่แบบว่าทำสารหลุดแล้วใบอ่อนแตกออกมาแล้วอยากจะได้ดอกเนี่ยไม่ได้หรอกครับไปหายาเทพไปหายาเขาเรียกว่ายาเปิดตาดอกยากระตุ้นตาดอกให้ออกมาเนี่ยมันไม่ออกหรอกครับเนาะรับประกันเลยนะครับก็สะสมอาหารไปครับจนกว่าใบเพสลาดใบเพสลาดก็ทำสารได้ปกติครับรอบแรกก่อนสารจะหลุดเนาะ รอบแรกเราทำมาประมาณหกร้อยนะครับหกร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรรอบต่อมานะครับผมใบต่อมาเนี่ยเราก็สามารถทำได้อีกนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าคือใบอ่อนเนี่ยมันมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยสารเนี่ยมันหลุดไปหมดแล้วครับเนาะสารสามารถทำใหม่ได้นะครับในรอบใบถัดมาก็ทำอีกได้ครับประมาณหกร้อยซีซีถึงแปดร้อยซีซีเนาะ ก็ทำไปเลยครับต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือถ้าส่วนไหนฝนตกเยอะหน่อยก็หนึ่งลิตรต่อน้ำสองลิตรก็ได้ครับ เป็นสารเนี่ยผมจะแนะนำเป็นสารแพคโคนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนิดน้ำนะครับแล้วก็ฉีดพ่นไปเนาะตอนฉีดพ่นสารเนี่ยก็ ไม่ต้องไปบวกอะไรแล้วครับไม่ต้องไปบวกปุ๋ยไม่ต้องไปบวกฮอร์โมนไม่ต้องไปบวก ยาแมลงนะครับยาจับใบบวกได้นะครับสารปรับสภาพน้ำบวกได้ประมาณนี้นะครับผมยืนพื้นหลักก็คือตัวสารแพคโคนั่นแหละครับทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับทำสารเสร็จปุ๊บแล้วก็บำรุงสะสมอาหารไปเรื่อยๆครับจนกว่าใบจะแก่พอใบแก่ดำตันปุ๊บ นะครับทีนี้เราก็สามารถทำดอกได้แล้วนะครับ วิธีการทำดอกอันนี้ผมก็บอกไปหลายคลิปเนาะผมก็อยากจะบอกต่อแต่ว่ากลัว ทุกท่านจะเบื่อนะครับผมแต่ก็บอกแหละนะครับนั่นคือการปรับค่า ซี เอ็น ratio นะครับการปรับค่า ซี เอ็น ratio เนี่ยนะครับคือการเพิ่มปริมาณคาร์บอนที่อยู่ในต้นเนี่ยให้มันมากกว่าไนโตรเจนที่อยู่ในต้นเนาะโดยหลักการทั่วไปแล้วนะครับเราจะใช้การปรับค่า ซี เอ็น ratio โดยการกักโศกงดน้ำนะครับ น้ำมีไนโตรเจนเรางดน้ำหรือเรากักโศกเท่ากับเราไม่เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปในต้น ไนโตรเจนที่อยู่ในต้นโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วคาร์บอนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นยังไงนะครับคาร์บอนก็ได้จากอากาศอยู่แล้วครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับเข้ามาทางใบทุเรียนโดยปกติอยู่แล้วแต่ต้องเป็นในช่วงที่ฟ้าเปิดด้วยนะครับมีแดดสังเคราะห์แสงได้เนี่ยคาร์บอนจะเข้ามาในใบได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ถ้าฝนตกฟ้าปิดเพิ่มคาร์บอนยังไงก็นั่นแหละครับน้ำตาลกลูโคสนะครับผมมีคาร์บอนอยู่ในนั้นนะกักโศกไปเรื่อยๆคาร์บอนเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับไนโตรเจนก็ลดลงเรื่อยๆสุดท้ายแล้วดอกก็ออกนะครับผมแต่ต้องไปกักโศกในช่วงที่ใบแก่ดำตันด้วยนะครับ ใบแก่ดำตันเพราะอะไรจำได้ไหมครับทุกคนมันมีอาหารอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งแล้ว นะใบแก่ดำตันเนี่ยอาหารจะอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งแล้วนะครับผมแล้วค่อยไปกักโศกช่วงใบแก่ดำตันนะครับถ้าเราไปกักโศกช่วงใบเพสลาดเนี่ยอาหารมันไม่อยู่ใต้ท้องกิ่งนะครับผมดอกก็ออกยากนะครับส่วนไหนนะครับที่แบบว่ากักโศกไม่ได้ครับฝนตกตลอดเนาะดูพยากรณ์อากาศแล้วถึงแม้ว่าใบเราจะแก่ก็จริงแต่ดูในอนาคตแล้วในช่วงที่ใบแก่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับเราก็สามารถหาตัว ซี เอ็น ratio นะครับไปใช้ได้เลยนะครับตัว ซี เอ็น ratio นี้นะครับไม่ได้เป็นตัวจบของเรื่องออกดอกนะครับผมถ้าคนใช้ไม่เป็นนะครับแต่ถ้าสวนไหนใช้เป็นนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับแต่ถ้าส่วนไหนใช้ไม่เป็นเนาะหว่านยังไงดอกก็ไม่ออกครับอันนี้บอกตรงๆเลยเนาะ แต่ถ้าใช้เป็นนะครับมีผลอย่างมากต่อการออกดอกในช่วงที่มีฝนตกหนักแน่นอนเนาะ ซี เอ็น ratio นะครับคือตัวเบรกไนโตรเจนนะครับผมคือตัวเบรกไนโตรเจนไม่ให้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเนี่ยเข้าไปในต้นได้ นะครับหลักการคือแค่นี้เลยเนาะเราสมควรที่จะหว่านในช่วงของใบเป็นสลาดนะครับอย่าไปหว่านช่วงใบแก่นะเพราะว่าหลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เบรกเลยนะครับผมมันจะไปเบรกแบบมีน้ำหนักจริงๆเนี่ยประมาณสิบห้าวันหลังการใส่นะครับผมแต่ถ้าเริ่มเบรกจริงๆนะครับเริ่มเบรกแบบเบาๆเนี่ยสี่วันหลังการใส่แต่ว่าถ้าเริ่มเบรกแบบมีน้ำหนักจริงๆก็สิบห้าวันหลังการใส่เนาะสิบห้าวันหลังการใส่เนี่ยมันเริ่มเบรกไนโตรเจนหรือดึงไนโตรเจนไม่ให้ต้นทุเรียนได้รับไนโตรเจนได้เนี่ยมีน้ำหนักประมาณสิบห้าวันและดึงแรงสุดเลยประมาณสามสิบวันหลังการใส่แล้วก็หลังการใส่ไปแล้วครับก็พอดีนะครับใบแก่พอดีเนาะระยะเวลาจากใบพิศาจใบใบแก่ก็พอดีเลยนะครับผมไอตัวซีเรโชเริ่มเบรกไนโตรเจนแบบมีน้ำหนักแล้วนะครับผมแต่ถ้าเราไปหว่านช่วงใบแก่เลยนะครับผม กว่าซีเรโชเนี่ยจะดูดจะดึงไนโตรเจนได้แบบมีน้ำหนักนะครับป่านนั้นถ้าใครทำสารไม่อยู่นะครับผมทำสารแล้วสารหลุดเร็วเนี่ยนะครับใบอ่อนแตกออกมาเร็วนะครับอาหารไม่อยู่ที่ใต้ท้องกิ่งนะครับผมสุดท้ายใส่ซีเรโชไปดอกก็ไม่ออกครับคือหลักการง่ายเลยนะครับเราต้องหว่านในช่วงใบเพชรลาดหว่านล่วงหน้าครับผมเพื่อให้อนาคตเนี่ยนะครับตัวซีเรโชเนี่ยจะเบรกไนโตรเจนหลังการใส่สิบห้าวันนะครับผมหรือดึงแรงสุดคือสามสิบวัน อันนี้น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ผมขอสรุปอีกทีนะครับเผื่อท่านไหนไม่เข้าใจนะครับผมถ้าสวนไหนไม่มีช่วงฟ้าเปิดให้กักโศกเลยนะครับฝนตกตลอดเนี่ย ไปหา C ratio มาใส่ C ratio จะช่วยเบรกไนโตรเจน แต่ใส่ไปแล้วมันยังไม่เบรกไนโตรเจนทันทีนะครับ มันต้องรอให้ประมาณ สิบห้า วันหลังการใส่เนี่ยมันเริ่มมีน้ำหนักของการเบรกแล้ว ก็เลยแนะนำเป็นหว่านช่วงใบเป็นสละกว่าใบจะแก่เนี่ยตัวเบรกไนโตรเจนก็จะทำงานได้ดีได้แรงแล้วอ่ะประมาณนี้เข้าใจไหมครับ พอใบแก่ปุ๊บไอ้นั่นเบรกไนโตรเจนได้แรงปุ๊บเกิดการปรับค่า ซี เอ็น ratio นะครับสุดท้ายแล้วดอกก็ออกเหมือนกันเลยเนาะแต่สวนไหนนะครับที่แบบว่ามีช่วงฟ้าเปิดให้ มีช่วงแล้งให้ มีช่วงฝนไม่ตกให้เนาะดูพยากรณ์อากาศเรียบร้อยแล้วนะครับและมั่นใจว่าในช่วงที่ใบแก่ดำตันเนี่ยเรามีช่วงกักโศกให้ผมเนี่ยนะครับแนะนำว่าอย่าซื้อ ซี เอ็น ratio มาใส่เลยครับเพราะว่า มันไม่ส่งผลอันตรายใดๆต่อต้นทุเรียนของเราแน่นอน แต่ว่ามันจะเป็นการเปลืองต้นทุน เอาเฉพาะส่วนที่มีปัญหาเรื่องการกักโศกจริงๆเนี่ยควรใช้นะครับแต่ส่วนไหนที่แบบว่ากักโศกได้ผมแนะนำว่าก็กักโศกครับเนาะมันคือหลักการเดียวกันเลยนะครับมันคือการปรับค่า ซี เอ็น ratio เหมือนกันนะครับทุกคนเข้าใจครับว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับหลายคนอยากลองนะครับใครอยากลองก็ลองได้ครับผมแต่ผมมองว่าถ้าส่วนไหนกักโศกได้ มันจะไม่ต้องเปลืองต้นทุนในการซื้อ ซี เอ็น ratio ครับแต่ส่วนไหนกักโศกไม่ได้ก็มีความจำเป็นครับเพราะว่าเราเนี่ยสะสมอาหารมันเสียตังค์เสียเงินเสียทองมาเยอะแล้วนะครับในช่วงของการทำใบสะสมอาหาร เราอยากได้ดอกแล้วนะครับก็มีความจำเป็นต้องเอา ซี เอ็น ratio จริงๆเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงเนาะ ผมก็ได้มีโอกาสไปลงดูสวนมาหลายสวนนะครับใบไม่ค่อยจะพอแก่การทำดอกแก่การเลี้ยงลูกแก่การทำสารนะครับใบยังไม่เหมาะสมเลยนะครับแก่การที่จะ มีผลผลิตในปีต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่า ดูแต่ว่าจะได้ดอกเร็วไหมนะครับอย่าดูแต่ว่าจะได้ขายรุ่นแรกไหมนะครับ ดูที่สภาพใบนะครับสภาพต้นของตัวเองด้วยว่า มันไหวไหมนะครับใบของเราเนี่ยมันพอไหมแก่การเลี้ยงลูกทั้งปีเนี่ยมันพอไหมนะครับถ้าไม่พอนะครับก็ทำใบเพิ่มครับอีกใบหนึ่งก็ได้ครับเนาะอย่างน้อยให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ๋ยครับใส่ให้มันเพียงพอครับผมอย่าใส่น้อยเกินไปนะครับผมไปดูหลายสวนมาแล้วนะครับผม สวนที่ใส่ปุ๋ยถี่ๆนะครับทุกๆสิบวันครั้งไม่เกินสิบห้าวันเนี่ยนะครับมักจะสวยหมดเลยนะครับไม่มีสวนไหนที่ใส่ปุ๋ยเยอะแล้วใบไหม้เป็นโรคไม่มีครับมีแต่แบบว่ากลัวการใส่ปุ๋ยนะครับแล้วไปใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปนะครับต้นไม่สมบูรณ์ พอต้นทุเรียนไม่สมบูรณ์ หลังจากการที่เราใส่ปุ๋ยน้อยต้นทุเรียนภูมิก็ตกพอต้นทุเรียนภูมิตกโรคแมลงเชื้อราก็เข้ามานะครับต้นก็เป็นโรคไปเพราะฉะนั้นนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับใส่ให้บ่อยๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ให้บ่อยๆ นะครับใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง นะครับและสูตรผมก็แนะนำไปก็คือ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าธาตุอาหารหลัก มันคงไม่ต้องการน้อยหรอกครับนะธาตุอาหารหลักมันคงไม่ต้องการน้อยแล้วครับมันต้องการเยอะครับธาตุอาหารหลักเนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรนะครับเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ